จะทำตามคำท้าของ M Angel Case นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ยังนึกถึงพี่นะ สามคนนะธรรมเนียมท้าต่อ สุเอกสาลีคุปคนที่สองบอมวีเจ สกวัต เด่นสกวัตค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับที่คุณเด่นหรือว่าพี่เด่นนะครับผมได้ท้าไว้จัดให้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ผมขอท้าต่อคนแรกเลยนะครับผมซุปครับผมซุปตั้มสุริเกียรตินะครับผมคนแรกเลยแล้วก็คนที่สองเจ้านุกครับหรือว่าแม่น้องแยมนะครับผมแล้วคนที่สามนี่พี่เปิ้ลนะครับผมจตุพรนะครับผมอีกคนนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้จัดเลยครับพี่เด่นตัวนี้
สวัสดีค่ะ พี่เด่นสักวัฒน์คะที่ท้าแอนไว้เมื่อวานนี้ ก่อนอื่นขอท้าอีก3ท่านก่อนนะคะ ท่านแรกน้องซะวริยา ที่สอง เป็นพี่สาวที่อยู่ในออฟฟิศดาวเสด็จของเรา คนที่สามคนสุดท้ายคุณโอคทาวุฒิแทนแล้วกันค่ะ พี่เด่นจัดแล้วนะ ได้ทีเดียว
รับคำท้านะคะกับหนุ่มสุริยวงศ์นะคะ ขอท้าต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็คนแรกนี่ขอให้โซบะนะคะ โซบะวังสตังนะคะ แล้วก็คุณชายกันนภัทรนะคะด้วยแล้วก็ฝากไปถึงเนยน้องเนยนะคะสติกเกอร์ด้วย พร้อมแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ รับคำท้าของอินหยองแอนสาวภาค่ะ แล้วก็คือท้าต่อคนแรกนะคะ คนแรกก็ วชิระมีนาภาหรืออีตั้มค่ะ คนที่สามน้องโอซาแวง คนที่สามนะคะไพศาลวันเพ็ญค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะโอตานะคะจะมารับคำท้าของสองคนที่รักเรามากๆ อันนี้ของป้าดานะ Sunshine นะคะท้ามาอันนี้จัดให้แล้วก็อีกอันหนึ่งของสริยานะออปติโมอันนี้จัดให้เต็มๆสองถังเลย แล้วก็สามคนคือขอท้าต่อมีหนึ่งรักมากนะคะสสีพิมลมามากนะคะ คนที่สองให้เป็นพิเศษก็คือรักมากสิริวิภาบุญรอดนะคะ หรือว่าวีนะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะนิพาพรชอบเย็นหรือน้องออยนะคะ อันนี้โอเคพอแล้ว น้องนะจัดหนึ่งอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะหนึ่งสอง
น้ำแข็งละลายหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ เพื่อนบอม วันนี้มารับคำท้านะคะ จัดให้แหมเพื่อการกุศลได้เลยจ้ะโอเคมีสามคนใช่ไหมคะ นี่เลยหนึ่ง อีบอยตักกี้บอยจัดอีน้องมึงจัดมา คนที่สองป๋าของเราพี่วีวีครับนะคะ คนที่สามขาดไม่ได้เลยโอปอลเนวดายกล้าไหมเนวดายกล้าไหมกล้าหรือเปล่า สวยๆอ่ะ โอ้ ลุ้นแต่คนอื่นเขา
คำท้าพี่นุกนะคะ พี่นุกเทเลอะค่ะ ท่านขอท้าต่อเลยนะคะ เป็นนานาเทเล กับกุ้ง sunshine
พร้อมหรือยังคะ
เอามานะ รับคำท้านะครับของน้องเข้าตังนะครับ ขอท้าต่อก่อนละกันเนอะเดี๋ยวหนาวแล้วเดี๋ยวจะลืม คนแรกนะครับก็ คุณโอคทาวุฒินะครับ คนที่สองนะครับ อันนี้เลยพี่ดากฤษดา support นะครับสามนะครับจอยพี่จอย จอยคอฟฟี่
อยากโชว์ไหมคะ ว้าว นับด้วย